เป็นยังไงกันบ้างคะ นอนกันหรือยังเอ่ย แหมรถเพิ่งจะออกจากท่าเองนะคะ เพิ่งจะผ่านมาแค่ 14 ชั่วโมงเองค่ะ ก็มาอัปเดตนะยอดวิวกันสักหน่อยแล้วกันเนาะ ว่าตอนนี้นะคะไอศครีมเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าแอดแคปตอนตีหนึ่งห้านาทีนะ ตอนนั้นเนี่ยยอดวิวค่ะก็อยู่ที่นะคะ 54 ล้านกว่านะ แล้วก็ยอดกดไลค์นะคะ ก็กว่า 6 ล้านไลค์แล้วนะคะ เรียกว่าก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะติด1ในมาแรงบน YouTube ด้วยนะคะ และถ้าไปดูนะคะยอดวิวนะคะทั้งหมดนะของ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่ามากที่สุดนะใน 24 ชั่วโมงนี้ด้วยค่ะ ส่วนยอดวิวนะคะ ตอนนี้มันอาจจะค้างหรือมันอาจจะช้าสักนิดนึงนะ เพราะว่าคนนั้นเข้าไปดูกันเยอะๆนะคะ มันก็อาจจะมีเลทบ้าง มีแหลกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าขนาดของช่องเราเองซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ แต่ว่าเวลาที่นั่นบางทีมันจะต้องผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมง หรือบางทีก็เป็นวันก็มีค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยของ Blackpink เนี่ยคนเข้าไปเยอะๆ มันก็อาจจะต้องมีบ้างนะ ส่วนคอมเมนต์ที่มันเป็นสแปมคือก็คงจะทำได้แค่รายงานนะคะ แล้วก็คิดว่า YouTube เองเวลาเขามาตรวจเขาก็คงจะเห็นนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะ แอดก็เชื่อว่า YouTube เขาก็ไม่ได้โง่นะคะ เขาก็ต้องเข้ามาดูแหละว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะ ก็เอาเป็นว่ายอดที่จะสรุปจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องรอ YouTube เป็นคนตัดสินนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คงจะแคปมาได้จากหน้าจอนะ เท่าที่เห็นพร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยอดใน iTunes ตอนนี้นะคะ ก็ขึ้นในอันดับที่1นะคะ กว่า 32 ประเทศด้วยกันนะคะ แล้วก็ยอด overall top seller นะคะ ในอินโดนีเซียค่ะ ก็ขึ้นอันดับ1ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะ ก็เห็นสาวๆค่ะไปให้สัมภาษณ์นะใน Apple Music ด้วยนะคะ ก็เจอลิซ่าในนั้นด้วยนะ ก็ท่าทางว่ายังไม่ได้นอนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เกาหลีกับที่อเมริกามันก็ต่างกันเหมือนกับบ้านเรานะ ก็คาดว่าพวกเธอก็คงยังไม่ได้นอนค่ะ เพราะว่าต้องไปโปรโมทเพลงนะ ซึ่งฝั่งนู้นนะคะ ก็กำลังคึกคักค่ะ โดยดูได้จากนะคะที่ Times Square ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีภาพนะคะ โปสเตอร์ของสาวๆ Blackpink แล้วก็เซเลน่าค่ะ ก็ไปปรากฏนะคะอยู่ใจกลาง Times Square แบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะ บรรยากาศต่างๆนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะผ่านมา 14 ชั่วโมงนะคะ ยอดวิวก็ทะลุไป 54.56 ล้านแล้วนะคะ อ่ะ ก็สู้ๆค่ะ ส่วนตอนนี้นะ ถ้าใครเหนื่อยนะคะ ก็พักได้นะคะ ซึ่งแอดเองก็ว่าเดี๋ยวจะไปเซเว่นสักหน่อยนะ มีใครอยากได้อะไรไหมอ่ะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ถ้ายังอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า